อรุณสวัสดิ์กันครับทุกคน อรุณสวัสดิ์เช้าวันพุธ ที่หนาว หนาวมากเลยครับตอนนี้ วันนี้ เราจะมาแกง ปลาสวายหน่อไม้ส้มเหมือนครับอืมหน่อไม้ส้ม กะทิเนื้อปลาสวายโหระพาปลูกเองครับเนื้อปลาสวาย น้ำเดือดแล้ว แกงเสร็จก็ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวต่อขายก๋วยเตี๋ยวครับ ใส่หน่อไม้ดองลงไปก่อนครับ เนื้อปลาสวายเติมที่หลังครับ สุกง่าย หน่อไม้ดองของพี่สาวที่แกเสียไปแกดองเอาไว้แล้วครับ แกชอบกิน ตักน้ำก่อนครับ กะทิ ที่เหลือยังไม่เติมไปอีกครับเติมไปครึ่งเติมไปครึ่งโล รอเดือดแล้ว ใส่เนื้อปลาลงไปครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับทุกคนเช้านี้ขอบคุณครับ